สวัสดีค่ะวันนี้เรามาสอนพับผ้าเช็ดปากนะคะ แบบกังหันลมนะคะ เราก็จะต้องมีผ้าเช็ดปากสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนใหญ่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาพับมุมนะคะ พับทั้งสี่มุมให้มาชนกันตรงกลางนะคะ พับแบบนี้นะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ ทั้งสี่มุมเลย ให้มาชนกันตรงกลางนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ พับสี่มุมชนกันตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างตรงกลางนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งง่ายมากนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ท่านใดที่ไม่เคยทำก็สามารถทำได้นะคะ ในครั้งเดียวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราพับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแกะหนึ่งแกะหนึ่งอัน ให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใบพัดใบที่หนึ่งนะคะ ใบพัดใบที่สองนี่นะคะ แล้วก็จะพับมาทางนี้นะคะ ใบพัดใบที่สามแล้วก็จะแกะมันออกมา ให้อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ใบพัดใบที่สี่นะคะ ก็ให้ตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็วางบนจานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใบพัดนะคะ อันนี้ใบพัดเห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้พับผ้าเช็ดปากเป็นรูปใบพัดนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะสำหรับที่ผู้ที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ